ขนมไทยโบราณ ขนมไทยสมัยใหม่ ขนมไทยชาววัง ขนมไทยชาวบ้าน เรารวมไว้ทุกอย่างเลยครับ น่าจะมากกว่า สี่สิบ อย่าง รสชาติทุกอย่างหวานแบบพอดีพอดี สามารถทานจนหมดได้
สังขยาฟักทองญี่ปุ่น เนื้อสังขยาของเรารสชาติจะหวานไม่มาก เนื้อฟักทองเนี่ยค่ะก็จะมันเนียนนุ่มเวลาทานเข้ากันก็คืออร่อยมากๆค่ะ
สวัสดีอเจ้า วันนี้เราอยู่ที่ร้านบ้านดอกพุดซึ่งเป็นคาเฟ่ขนมไทยแบบไทยไทย จะเป็นยังไงตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมปิงปองนะครับ เป็นเจ้าของร้านบ้านดอกพุดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเต้นะคะ
ที่เนี่ยมีขนมไทยกี่เมนู
น่าจะมากกว่า สี่สิบ อย่าง ขนมไทยโบราณ ขนมไทยสมัยใหม่ ขนมไทยชาววัง ขนมไทยชาวบ้าน คนที่ทานขนมส่วนมากจะกังวลเรื่องความหวานว่าแบบว่ากลัวจะหวานมากเกินไป กลัวจะหวานแสบคอ เราก็เลยอยากจะ present ว่าของเราเป็นหวานแบบพอดีพอดี คือหวานกำลังดี
ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นต้นตำรับลาดพร้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราปรับทุกอย่างให้มันเป็นสูตรของเราที่เราชอบทาน
ใช่ใช่
รสชาติทุกอย่างจะแบบหวานแบบพอดีพอดี สามารถทานจนหมดได้อะครับ สโลแกนของเราคือหวานกำลังดีมีรอยยิ้มครับ
ยกตัวอย่างอย่างสังขยาฟักทองญี่ปุ่น เนื้อสังขยาเราเนี่ยก็คือรสชาติจะหวานไม่มาก ทานเข้าไปแล้วมันก็จะเนียนนุ่ม ตัวเนื้อฟักทองเนี่ยค่ะก็จะมันมากๆ เวลาทานเข้ากันก็คืออร่อยมากๆค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวดำสังขยา เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องทานนะคะ ตัวข้าวเหนียวดำเนี่ยค่ะ มันจะมีความกรุบกรอบอยู่ในตัวค่ะ เนื้อสัมผัสที่เราได้ก็คือมันจะไม่ได้เป็นข้าวเหนียวแบบเละๆอะค่ะ มันจะมีความกรุบๆนุ่มๆของข้าวเหนียวดำอยู่อะค่ะ
ทำขนมไทยยากไหมคะ
ช่วงแรกยากมากเลยค่ะ มันต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำในการดูค่อนข้างเยอะอะค่ะ ทำผิดทำถูกลองผิดลองถูกมานานมากค่ะ กว่าจะได้เป็นขนมไทยคือเสียไปเยอะมากเลยค่ะ เริ่มทีแรกเลยนะคะ เริ่มจากไปซื้อหนังสือขนมไทย แล้วก็เริ่มคือเมนูแรกคือสังขยาฟักทองญี่ปุ่น ลองทำตามในหนังสือ ปรากฏว่ามันไม่ได้อะก็เลยไปเรียน เป็นเพื่อนของคุณแม่ค่ะ เขาขายขนมไทยมา น่าจะประมาณ สามสิบ กว่าปี เขาก็ช่วยสอนให้ พอหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้ว เราก็เอามาปรับอะค่ะ ให้มันเข้ากับสิ่งที่เราชอบ
จุดเริ่มต้นในการทำคาเฟ่ขนมไทยคืออะไรคะ
เราเริ่มจากการทดลองขายตลาดนัดมาสักระยะหนึ่งนะครับ เราเห็นว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะ
พอเราทำแล้วมันเกิดความสนุกจากคนที่ทำไม่เป็นเลยนะคะ พอเริ่มทำเป็นเริ่มเราเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราเริ่มมีความสุข เริ่มมีความรักในสิ่งที่ทำมากขึ้นมากขึ้นนะคะ
แล้วก็เราก็คิดว่าเราจะต้องเปิดหน้าร้านของเราแล้วแหละ แล้วเราก็เห็นว่าเรามีที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นที่ที่รกร้างเลยก็ว่าได้นะครับผม แล้วเราก็เลยต้องมาทำใหม่ทั้งหมดเลยครับ กลุ่มลูกค้านี่ค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ แรก ๆ ก็ยากพอสมควรนะครับ เราก็ต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่เกือบทุกอย่างทั้งทางด้านการทำ Facebook ไอ จี เพื่อให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะครับ
ด้วยความที่เรามีขนมแบบหลากหลายอะค่ะ
ครับผม
เราจะสังเกตว่ากลุ่มอายุเยอะๆแบบ สี่สิบห้าสิบ จะชอบทานขนมในกลุ่มหนึ่ง เด็กวัยรุ่นก็จะชอบทานขนมในอีกกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
เน้นในการถ่ายรูปสวยๆ มีโชว์วิธีทำซะเป็นหลักนะครับ เพราะว่าขนมของเราเนี่ยเราทำเองทุกอย่าง อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เข้าถึงแล้วก็มองเห็นในออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ร้านบ้านดอกพุดตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด แยก ยี่สิบแปดขีดสิบหก นะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงถึง หกโมงเย็น ปิดทุกวันจันทร์ ไอ จี Facebook บ้านดอกพุด ไลน์ แอสไซน์บ้านดอกพุด หรือจะกดสั่งผ่าน ไลน์แมนก็ได้นะครับ